ความทุกข์ย่อมเกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักนั้นเนี่ย ก็มีการพูดกันแพร่หลายไปในหมู่ชาวเมืองชาวบ้าน นะหมู่เศรษฐีคหบดี นะ อำมาตย์มหาอำมาตย์นะก็ได้ยินไปทั่วเมืองเลยนะ เรื่องก็ไปถึงหูของพระเจ้าปเสนทิโกศล นะผู้ปกครองแว่นแคว้น พระองค์ก็ได้สนทนากับพระนางมาริกาซึ่งเป็นพระมเหสีนะครับ ครั้งนั้นแลเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ตรัสเรียกพระนางมาริกาเทวี มาแล้วตรัสว่าดูก่อนมาริกา คำว่าโสกปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปายาสะย่อมเกิด แต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักนี้ พระสมณะโคดมของเธอตรัสหรือนะ พระนางมาริกาเทวีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราช ถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริงคำนั้นก็เป็นอย่างนั้นเพคะ นะ เพราะว่า พระนางมาริกานี้ เป็นผู้ที่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสรณะมีพระธรรมเป็นสรณะมีพระสงฆ์เป็นสรณะ พระนางนี้เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก นะทรงได้เคยสนทนาธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ในเรื่องว่าเอ๊ะทำไมบางคนสวยแต่ไม่รวย บางคนรวยแต่ไม่สวยบางคนทั้งสวยด้วย รวยด้วยเขามีเหตุปัจจัยอะไร ทำให้เขาเกิดมา ได้ เช่นนั้นนะครับซึ่ง ในเรื่องของ สวย รวยนะครับสวยไม่รวย แล้วสวยรวยรวยด้วยเดี๋ยวก็จะนำมาสนทนากับกัลยาณมิตรอีกในโอกาสต่อไปนะครับ ซึ่งพระนางมาริกาก็บอกว่าถ้าคำนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส คำนั้นก็เป็นอย่างนั้นเพคะนะ พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ตรัสกับพระนางมาริกาว่า ก็พระนางมาริกานี้อนุโมทนาตามดำรัสที่สมณะโคดมตรัสเท่านั้น ว่าข้าแต่มหาราชถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริง คำนั้นก็เป็นอย่างนั้นเพคะ ดูก่อนมาริกาเธออนุโมทนาตามคำที่พระสมณะโคดมตรัส เท่านั้นว่าข้าแต่มหาราชถ้าคำนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสจริงคำนั้นก็เป็นอย่างนั้น เปรียบเสมือน ศิษย์อนุโมทนาตามคำที่อาจารย์กล่าว ข้อนี้เป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ข้อนี้เป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ ฉะนั้นดูก่อนมาริกาเธอจงหลบหน้าไปเสียเธอจงพินาศโอ้โห พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ทรงพระพิโรธนะครับทรงกริ้วมากนะครับ ว่า พระนางมาริกาเนี่ยนะ ถ้าบอกว่าได้ยินแค่คำนี้ พูดเนี่ยชาวเมืองพูดว่าพระผู้มีพระเจ้าบอกว่า ความสุขมันเกิดแต่ของอันเป็นที่รักนะ เธอพูดอย่างนี้เปรียบเสมือนอาจารย์ ศิษย์พูดตามอาจารย์อาจารย์ว่าอย่างไรศิษย์ก็ว่าอย่างนั้นนะ ไม่เห็นเป็นอย่างอื่นเลยนะไม่มีความแย้งเป็นอย่างอื่นเลย นะครับ ซึ่ง คนที่ศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย จะมีใจหนักแน่นเหมือนพระนางมาริกา เรียกว่าใจหนักแน่นเนี่ยเปรียบเสมือนเสาหินที่ยาว16ศอกนะครับเสาหินยาว16ศอก ฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกชั้นใดเนี่ยนะครับ จิตผู้มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เช่นนั้นเหมือนกัน นะครับ ใครจะพูดอย่างไรนะลมพายุจะพัดมาจากทิศไหนก็ตามแต่เสาหินก็จะไม่สะเทือนสะท้านนะครับถ้าพระผู้มีพระเจ้าตรัสจริง พระนางก็จะปักใจเชื่ออย่างนั้นจริงนะครับฉะนั้นเราเองเนี่ยมีความศรัทธา อันอย่างลงมั่นเหมือนพระนางมัลลิกาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ลองมาดูกันในพระสูตรนี้นะครับ ซึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลก็ทรงพระพิโรธมากนะทรงพระกริ้วมากนะครับ ว่าเธอพูดอย่างนี้เนี่ยเปรียบเสมือน ลูกศิษย์พูดตามอาจารย์เลยอาจารย์ว่าอย่างไรก็พูดอย่างนั้นนะครับนะถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านเราเนาะ นะครับ บอกเธอจงพินาศลบหน้าไปเสียนะเราไม่อยากเห็นหน้าเธออะไรประมาณนี้นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยพระนางมาริกานะเมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยทรงพระพิโรธแล้วนะครับพระนางก็ตรัสเรียกมหาอมาตย์ชื่อว่า นาริชังคะนะครับ มหาอมาตย์นาริชังคะก็ ทรงตรัสเรียกเสร็จแล้ว ว่ามานี่เนี่ยท่านพราหมณ์ ขอท่านจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วถวายบังคมพระบาททั้งสองข้างด้วยเศียรเกล้า แล้วทูลถึงความที่มีพระอาพาธน้อยมีพระโรคเบาบางทรงกระปรี้กระเปร่า มีพระกำลังทรงพระสำราญ ตามคำของฉันว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระนางมาริกาเทวีขอถวายบังคมพระบาททั้งสองข้างของพระผู้มีพระภาคด้วยเศียรเกล้า ทูลถึงความมีพระอาพาธน้อยมีพระโรคเบาบาง ทรงพระกระปรี้กระเปร่ามีพระกำลังทรงพระสำราญ และท่านจงทูลถามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วาจาว่าโสกปริเทวทุกขโทมนัสเนี่ย อุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักดังนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยตรัสจริงหรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์อย่างไรท่านพึงเรียนนะดำรัสนั้นให้ดีแล้วมาบอกแก่ฉัน อันพระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสไม่ผิดพลาดนะ พระนางมาริกาก็ตรัสเรียกมหาอมาตย์ พราหมณ์เนี่ย นะให้มาเข้าเฝ้าแล้วก็ ให้ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสจริงหรือนะพระนางก็อยากทราบจากพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆ ก็เลยตรัสเรียกพราหมณ์มานะครับ พราหมณ์นาลิชังคะเนี่ยรับพระสวนีพระนางมาริกาแล้วได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนากับพระผู้มีพระภาคเจ้าพอให้ระลึกถึงกันแล้วนะครับ จึงนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ได้กราบทูลตามคำที่พระนางมาริกาเทวี ได้กล่าวคำมากราบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทูลถามพระอาการกระปี้กระเป๋ามีพระโรคเบาบางทรงพระเกษมสำราญหรือไม่ แล้วพราหมณ์ก็ถามว่าไอ้ความโศกความคร่ำครวญเนี่ย ความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความประสบอุปายาสะก็คือความประสบกับความพินาศที่เราได้ประสบ อันความทุกข์มาทับถมแล้วนะครับ อุปายาสะเนี่ยนะครับ ย่อมเกิดแต่ของเป็นที่รักเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจริงหรือ พราหมณ์ก็ทูลถามดังนี้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเมื่อพราหมณ์ถามเช่นนั้นแล้วนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสตอบกับพราหมณ์ ไปว่าดูก่อนพราหมณ์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกปริเทวทุกขโทมนัสย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักดูก่อนพราหมณ์ ข้อว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความประสบกับความ ทุกข์ยากลำบากใจย่อมเกิดแต่ของเป็นที่รักนี้เป็นมาอย่างไรท่านพึงทราบโดยปริยายอย่างนี้ พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ก็ทรงจะจำแนก หลักธรรมนี้ให้กับพราหมณ์ฟังนะครับ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แลมารดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละนะ ก็คือแม่ของหญิงคนหนึ่งได้ตายลงนะครับ การทำกาละของมารดานั้นหญิงคนนั้นเป็นบ้า มีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามถนนนะทุกถนนตามตรอกทุกตรอก ได้ถามอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายได้พบมารดาของฉันบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบมารดาของฉันบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ ข้อว่าโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รัก อย่างไรท่านพึงทราบโดยปริยายนี้ นะ พระองค์ก็ยกตัวอย่างแรกนะครับ พระองค์ก็ตรัสอีกว่าดูก่อนพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แล บิดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละลงนะ พี่น้องชายพี่น้องหญิงบุตรธิดา บิดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละลง นะเพราะการทำกาละของบิดาเป็นต้นนั้นหญิงคนนั้นก็เป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามถนนทุกถนนตรอกทุกตรอกได้ถามอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลาย ได้พบกับบิดา ของฉันบ้างไหมนะท่านทั้งหลายได้พบกับบิดาเป็นต้นของฉันบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความประสบกับความทุกข์ยากลำบากใจเนี่ยย่อมเกิดแต่ของเป็นที่รักเป็นมาแต่ของที่รักท่านพึงทราบโดยปริยายนี้แล นะ พระผู้มีพระเจ้าก็ทรงตรัสอุปมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า ในเมืองสาวัตถีเนี่ยนะครับ มีแม่คนหนึ่งตายลูกก็ร้องไห้คร่ำครวญเสียอกเสียใจ เป็นบ้าเลยนะครับนะ แม่เสียพ่อเสีย นะครับ ลูกเสียนะครับ ลูกชายเสียลูกหญิงเสีย พี่น้องชายพี่น้องหญิงญาติของเราเสียเนี่ยก็ร้องไห้คร่ำครวญบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดแต่ครั้งพุทธกาลนะครับก่อนพุทธกาลก็เป็นเช่นนี้ในครั้งพุทธกาลก็เป็นเช่นนี้ปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้อนาคตก็จะเป็นเช่นนี้ ความโศกความคร่ำครวญพระผู้มีพระเจ้าพระองค์มองจนสิ้นสุดกระบวนการเลยว่า ถ้าคนคนรักของเราเนี่ยนะ จากไป ความทุกข์ก็จะเกิดละ นะพ่อเราจากไปแม่เราจากไป พี่เราจากไปน้องเราจากไป คนรักของเราจากไปนะ คนรักจากไปเนี่ยโอ้ยิ่งทุกข์เลยเนาะนะครับประสบกับความทุกข์ยากลำบากใจมากนะครับ ถ้าใครไม่เคยมีความรักก็ลองมีความรักดูนะฮะ คนรักเนี่ย รักกันดีๆแล้วก็เอ้าเขาไปมีคนอื่นนะเขาจากไป แล้วนะรักกันมาหลาย10 ปี20 ปี30 ปีปรากฏว่าอ่ะ อยู่ดีๆก็แปรเปลี่ยนใจไปอย่างอื่นเราก็จะร้องไห้คร่ำครวญเสียอกเสียใจ นี่แหละพระผู้มีพระเจ้าจึงมองสิ้นสุดของกระบวนการของความรักว่า มันย่อมเกิดแต่สิ่งอันเป็นที่รัก เรา รักเขา ก็เพื่อที่จะให้เขารักเราเพราะเราไม่อยากเป็นทุกข์ ถ้าเขาไม่รักเราเนี่ยเราจะเป็นทุกข์แต่ถ้าเขา ไม่รักเราเนี่ยนะครับ เราเองก็จะ เป็นทุกข์มากแต่ถ้าเขารักเราเราก็จะมีความสุขใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย เราเลยพยายามที่จะรักเขานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารักตัวเองมาก เรารักตัวเองมากเราไม่อยากให้ตัวเองมีความทุกข์ นะครับเราเลยพยายามที่จะรักคนอื่น เพื่อให้คนอื่นรักเราเราจะได้มีความสุข โดยธรรมชาตินี้เป็นเช่นนี้และเราอยากให้คนที่เรารักนั้นอยู่กับเราได้นานๆนะครับแต่นานที่สุดนี่พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ก็มองอยู่สิ้นสุดกระบวนการว่านานก็คงนานไม่ถึง100 ปีเนาะ นะครับยังไงเราก็ต้องจากกันอยู่ดีนะครับฉะนั้นการที่เรามาเจอกันมา ได้ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ย เป็นคนรักกันเนี่ยเราเองก็เพียงแค่ทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน ทำหน้าที่เพียงการมอบความปรารถนาดีดูแลกันตามจังหวะตามโอกาสถนอมน้ำใจกันดูแลซึ่งกันและกันแต่วันใดวันหนึ่งถ้ามันจะมีการแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ด้วยอายุไขก็ดีด้วยเหตุเพศภัยก็ดี ด้วย มีสิ่งอื่นที่ดีกว่าก็ดีทำให้เราต้องพลัดพรากจากกันก็ให้มองว่าเป็นธรรมชาติ พระผู้มีพระเจ้าจึงให้เรานั้นฝึกใจของเราเองดูแลจิตใจของเราเองให้มาก นะครับ เรามีความทุกข์แต่เราก็ต้องมีธรรมะประกอบด้วยนะครับนำธรรมะมาประกอบนำธรรมะมาดูแล เยียวยาจิตใจของตัวเอง เพราะถ้าเรามีทุกข์แล้วเราไม่มีธรรมะ เราก็จะคิดที่จะทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับเราก็เห็นข่าวกันอยู่บ่อยเนาะทางโซเชียลมีเดียก็ดีนะครับ อะไรก็ดี นะ เวลามีความทุกข์มาเนี่ย เช่น ทุกข์จากความพลัดพรากเนี่ยนะพ่อแม่เสียอะไรเสียบางคนก็วิปลาสไปเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนท่านเศรษฐีที่ว่าลูกเสีย นะครับและปัจจุบันนี้ก็ มีเหมือนกันนะครับที่ลูกจากไปก่อนแม่ก่อนพ่อ นะครับไม่ใช่ว่าพ่อแม่อายุมากแล้วท่านจะจากไปก่อนเราไม่ใช่นะครับบางคนลูกก็หมดอายุขัยก่อน นะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งเหล่านี้มันมากระทบมา ถึงเราเราเองก็ต้องมีหลักจิตหลักใจให้ดีก็คือพึ่งตนเองและพึ่งธรรมะให้มาก ให้มองว่าเป็นสัจจะ ของธรรมชาติเป็นความจริงของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น นะครับ พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสอย่างนี้นะครับ กับพราหมณ์ให้ฟังนะครับ พระองค์ตรัสอีกว่าดูก่อนพราหมณ์ เรื่องเคยมีมาแล้วในนครสาวัตถี มารดาของชายนะครับ สักครู่นั้นพระองค์ก็ตรัสว่ามารดาของหญิงอันนี้ก็มารดาของชายเนี่ยชายคนหนึ่งได้ สิ้นชีวิตลงนะได้ทำกาละลง เพราะการทำกาละของมารดานั้นชายคนนั้นเป็นบ้าเลยนะครับ มีจิตฟุ้งซ่านเข้าไปตามถนน ทุกถนนตามตรอกทุกตรอก แล้วได้ถามอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายได้พบมารดาของข้าพเจ้าบ้างไหมท่านทั้งหลายได้พบมารดาของข้าพเจ้าบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความประสบกับความทุกข์ยากลำบากใจย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักอย่างไรท่านพึงทราบโดยปริยายนี้ พระองค์ก็ทรงอุปมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า มีแม่ของหญิงเสียนะมีแม่มีพ่อมีญาติพี่น้องของหญิงคนหนึ่งเสีย นะมีแม่มีพ่อมีญาติพี่น้องของชายคนหนึ่งเสีย ในเมืองสาวัตถีนี่แหละ นะ พระองค์ตรัสอีกว่าดูก่อนพราหมณ์นะ เรื่องเคยมีมาแล้วในนครสาวัตถีนี้บิดาของชายคนหนึ่งได้ทำกาละลงพระองค์ก็ทรงตรัสเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกับที่เปรียบเทียบว่าแม่ของหญิงคนหนึ่งเสีย นะครับพระองค์บอกว่าดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากใจย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักอย่างไรท่านพึงทราบโดยปริยายนี้นะ พระองค์ก็ทรงอุปมาเปรียบเทียบไปอีกนะครับว่าเรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แลหญิงคนหนึ่งได้ไปยังสกุลของญาติ พวกญาติของหญิงนั้นใคร่จะพรากสามีของหญิงนั้น แล้วยกหญิง นั้นให้แก่ชายอื่น แต่หญิงนั้นไม่ปรารถนาชายคนนั้น ครั้งนั้นแลหญิงนั้นได้บอกกับสามีว่า ข้าแต่ลูกเจ้า นะพวกญาติของดิฉันใคร่จะพรากท่านเสีย แล้วยกดิฉันให้แก่ชายอื่นแต่ดิฉันไม่ปรารถนาชายคนนั้น ครั้งนั้นแลบุรุษผู้เป็นสามีได้ตัดหญิงผู้เป็นภรรยานั้นออกเป็นสองท่อน แล้วจึงผ่า ตนด้วยความรักว่าเราทั้งสองจักตายไปด้วยกันดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากใจเนี่ย ย่อมเกิดแต่สิ่งที่รักอย่างไรท่านพึงทราบโดยปริยายนี้ โอ้โหนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอุปมาเปรียบเทียบแบบ มันเห็นภาพเลยนะครับเนาะ ในอดีตเนี่ยคนที่รักกันสองคนเนี่ยชายหญิงรักกัน นะครับหรือคนรักสองคนเนี่ยนะครับ รักกันอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ วันหนึ่งหญิงคนหนึ่งก็ไปกลับบ้านพอกลับบ้านเสร็จปุ๊บนะญาติพี่น้องก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปอยู่กับไอ้หนุ่มคนนั้นเลยนะ ไอ้หนุ่มคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะเธอมาอยู่กับคนนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะยกคนนี้ให้นะแต่หญิงก็รักแฟนของเขามากก็กลับไปบอกแฟน พอกลับไปบอกแฟนเนี่ยแฟนกลับกลายเป็นว่าเห็นว่า หญิงจะถูกยกให้ชายอื่นแล้วก็เลย คว้าอาวุธเนี่ยนะครับฟันหญิงคนนั้นขาดเป็นสองท่อน แล้วก็เอาอาวุธนั้นเนี่ยมา ฆ่าตัวเองว่าเราสองคนเนี่ย อย่าได้พลัดพรากจากกันเลยนะครับ ก็พระองค์ทรงอุปมาเปรียบเทียบให้ฟังเลยว่าเนี่ยมันเป็นเช่นนี้ ความทุกข์ความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจความประสบกับสิ่งทุกข์ยากลำบากใจย่อมเกิดแต่สิ่งอันเป็นที่รักอย่างนี้ นะ พราหมณ์นั้นเนี่ยเมื่อได้ ลำดับนั้นเนี่ยนาลิชังคพราหมณ์ชื่นชมและอนุโมทนาภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค แล้วลุกจากที่นั่งได้เข้าไปเฝ้าพระนางมาริกาเทวียังที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลถึงที่ได้เจรจากับพระผู้มีพระภาค แก่พระนางมาริกาแล้วลำดับนั้น พระนางมาริกาเทวีเนี่ย ได้ไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศลถึงที่ประทับ แล้วทูลถามพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า ข้าแต่มหาราชทูลกระหม่อม ทรงเข้าพระทัย ความข้อนั้นเป็นไฉน กุมารีพระนามว่า วชิรีเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือ พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรง ตอบว่าอย่างนั้นมาริกาวชิรีกุมารีเป็นที่รักของฉัน นะพระนางมาริกาเมื่อทราบความว่า พราหมณ์เนี่ยได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้ามาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ พระนางก็ ส่งไปทูลถามพระเจ้าประเสนทิโกศลเล่าเนื้อความให้ฟังแล้วทรง ถามว่าเอ๊ะนี่วชิรีกุมารีเนี่ยเป็นที่รัก ของพระองค์ไม่ใช่หรือนะพระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกว่าใช่วชิรีเป็นที่รักของเรานะเขาเป็นลูกเราเนี่ยเนาะใครจะไม่รักลูกของตัวเองนะครับนะพระนางมาริกาก็ทรงแยบคายนะครับ ในการทูลถาม พระนางมัลลิกาเทวีเนี่ยได้ถามอีกว่าข้าแต่มหาราชา ทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เพราะ พระวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความประสบกับความทุกข์ยากลำบากใจเมื่อภัยเหล่านี้มาถึงเนี่ย จะพึงเกิดแก่ทูลกระหม่อมบ้างหรือไม่เพคะนะ พระนางมัลลิกาก็ถามดีมากนะครับถามดีมากนะ เนี่ยถ้าพระกุมารีของพระองค์เนี่ยนะแปรปรวนเนี่ยสมมติว่าสิ้น ลงเนี่ยนะความทุกข์จะเกิดกับพระองค์ไหมนะ พระเจ้าประเสนที่โกศลก็บอกว่าดูก่อนมัลลิกา เพราะวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไป ทำไมแค่ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากใจจะไม่เกิดแก่ฉันเล่านะ พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ ตรัสอย่างนี้นะครับ พระนางมัลลิกา ทูลต่อว่า ข้าแต่มหาราชาข้อนี้แล ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงมุ่งหมายเอา ตรัสไว้ว่า ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจเนี่ยย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะโอ้ยพระนางมัลลิกา นะทรงมีพระปัญญามากนะครับ ฟังพราหมณ์พูด เล่าเนื้อความที่พระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสกับพราหมณ์ให้ฟังแล้วพระนางก็ทูลถามไปเลยเนี่ยถ้าลูกของพระองค์เป็นอย่างอื่นไป พระองค์จะ มีพระทัยเป็นอย่างไรนะ เสร็จแล้วพระนางมัลลิกาก็บอกว่านี่แหละ เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นโดยชอบเนี่ยทรงมุ่งหมายตรัสไว้โดยอาการที่บอกว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากใจเนี่ยมันเกิดแต่ของที่รักเพคะ นะ ข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉนนางวัสภขัตติยา นะเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือ นะพระเจ้าประเสนที่โกศลก็บอกว่ามัลลิกานางวัสภขัตติยาเป็นที่รักของฉัน ข้าแต่มหาราช เพราะพระนางวัสภขัตติยะเนี่ยแปรปรวนเป็นอย่างอื่นความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจย่อมเกิดแก่พระองค์บ้างหรือไม่เพคะนะ พระเจ้าประเสนที่โกศลก็บอกว่า ถ้า นางวัสภขัตติยะเนี่ยเป็นอย่างอื่นไปแล้วเนี่ยนะแม้ชีวิตของฉันก็จะเป็นอย่างอื่นไปนะความทุกข์มันจะเกิดแน่นอนนะ ทำไมกับไอ้แค่ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจมันจะไม่เกิดแก่ฉันเล่า นะ พระนางมัลลิกาก็บอกว่าข้าแต่มหาราชาข้อนี้แลที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ โหพระนางมัลลิกาเนี่ย นะทรงมีพระปัญญา จริงๆนะพระทรงพระปรีชาสามารถในการ ตั้งคำถามนะครับ แล้วทรงถามอีกว่าพระนางมัลลิกาก็ถามอีกว่าข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน ท่าน วิทูทพเสนาบดีเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือ ท่านวิทูพเสนาบดีเนี่ยเป็นที่รักไหมของพระองค์ นะพระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกว่าใช่นะ วิทูพเสนาบดีเนี่ยเป็นที่รักของฉัน นะพระนางมัลลิกาก็บอกว่าถ้าวิทูพ เสนาบดีนี่เป็นอย่างอื่นไปนะสมมติว่าตายไปนี่พระองค์จะมีพระทัยเป็นอย่างไร พระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกว่าโอ้ความโศกมันต้องเกิดกับเราแน่นอนนะ พระนางมัลลิกาก็ทรงถามอีกว่า ข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยข้อนั้นเป็นไฉนหม่อมฉันเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือเพคะ นะทูลถามพระนางมัลลิกาเนี่ยทรงพระปรีชาสามารถในการทูลถามนะครับ คำถามแรกก็ทรงถามว่าลูกของพระองค์เนี่ย กุมารีท่านนี้เนี่ยเป็นที่รักของพระองค์ไหม และนางสนม อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นที่รักของพระองค์ไหม แล้วมหาอมาตย์คนนี้เนี่ย ที่ว่าเก่งกล้าสามารถเนี่ยเป็นที่รักของพระองค์ไหม ก็บอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นที่รักของพระองค์นะพระนางมาริกาก็บอกว่าเอาแล้วหม่อมฉันล่ะเป็นที่รักของทูลกระหม่อมไหมหรือเพคะนะ <laughs> พระเจ้าประเสริฐโกศลบอกว่าอย่างนั้นมาริกาเธอเป็นที่รักของฉันนะ พระนางมาริกาก็บอกว่าข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยข้อนั้นเป็นไฉนเพราะหม่อมฉันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป นะ ความโศกความคร่ำครวญย่อมเกิดขึ้นแก่ทูลกระหม่อมหรือ ไม่เพคะ นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกว่าดูก่อนมาริกา เพราะเธอแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่น ทำไมก็แค่ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจจะไม่เกิดแก่ฉันเล่านะ พระนางมาริกาก็บอกว่าข้าแต่มหาราชาข้อนี้แลที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ โอ้แล้วก็ทรงสรุปพระทัยให้ฟังนะสรุปความให้ฟังนะครับ ทรงตรัสอีกว่าข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉนแว่นแคว้น กาสีแคว้นโกศลเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือไม่เพคะนะ ตรัสถามถึงเรื่องบุคคลเสร็จแล้วก็บอกว่านี่เมืองเนี่ยแว่นแคว้นเมืองกาสีเมืองโกศลเป็นที่รักของพระองค์ไหมนะ ก็บอกว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าใช่เป็นที่รักของเรานะพระนางมาริกาก็บอกว่าเอ๊ะถ้า เมือง กาสีเมืองโกศลเนี่ย แปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปนะโดนพระราชาเมืองอื่นมาโจมตีหรือว่าประสบภัยพิบัติเนี่ยความทุกข์จะเกิดกับพระองค์ไหมนะครับ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็บอกว่าดูก่อนมัลลิกา ถ้าแคว้นกาสีแคว้นโกศลแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่น ทำไมโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า นะพระนางมัลลิกาก็บอกว่า ข้าแต่มหาราชาข้อนี้เป็นอย่างนั้นแหละที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจเมื่อภัยนั้นมาถึงเนี่ยย่อมเกิดแต่ของเป็นที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงตรัสกับพระนางมาริกาว่าโอ้นะ ดูก่อนมาริกาน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาเท่าที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น คงจะทรงเห็นชัด แทงตลอดด้วยพระปัญญามานี้เถิด มาริกาช่วยล้างมือให้ฉันทีเถิด ครั้งนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จลุกจากพระอาสน์ ทรงพระภูษาเฉวียงพระอังสาข้างหนึ่ง ทรงประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคทรงประทับอยู่แล้วทรงเปล่งพระอุทานว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นดังนี้3 ครั้งนะครับ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรง ปลาบปลื้มพระทัยนะครับที่ได้ยินพระนางมัลลิกาเนี่ย มาตรัส คำถามมาทูลถามคำถามแล้วก็ชี้แจงธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยพระปัญญาให้ฟัง ก็ส่งให้พระนางมัลลิกาเนี่ยช่วยล้างมือให้ นะครับพอล้างมือเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ นั่งพนมมือไปทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่แล้วก็ทรง เปล่งพระอุทาน3 ครั้งว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ3 ครั้งคือขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนะครับ ก็เรื่องนี้จบนะครับเรื่องของความทุกข์เนี่ยย่อมเกิดแต่สิ่งอันเป็นที่รักนะครับ อ่านพระสูตรนี้ก็ ประทับใจนะครับผมเองก็อ่านตั้งแต่ตอนสมัยที่ยังบวช แล้วก็นำมาพินิจพิจารณา ว่า สิ่งที่มันประสบกับตัวเราเองก็ดี ประสบกับตัวญาติพี่น้องของเราก็ดี ประสบกับ บุคคลที่เป็นที่รักของเราก็ดีเนี่ย เรื่องนี้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับ เป็นดั่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ รู้แจ้งแทงตลอดด้วยพระปัญญาอันยิ่งเนี่ย พระองค์ทรงเข้าใจดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะต้องพลัดพรากจากกันนะการอยู่ร่วมกันก็เพียงการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกันและกันตามหลักของทิศ6นะพ่อแม่ปฏิบัติมีหน้าที่ปฏิบัติต่อลูกอย่างไรลูกเราต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไรครูบาอาจารย์ปฏิบัติกับศิษย์อย่างไรศิษย์ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์อย่างไร กัลยาณมิตรเนี่ยเพื่อนของเราปฏิบัติกับเราอย่างไรนะเพื่อนก็ต้องดูแลเพื่อนอย่างไรนะมิตรแท้มิตรเทียม นะแฟน นะคู่สามีภรรยา นะคู่ครองกันเนี่ยมีหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันอย่างไรพระผู้มีพระเจ้าทรงจำแนกแจกแจงให้เราไว้เรียบร้อยแล้วเป็นการทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน การมาพบกันก็เพียงแค่ชั่วคราวประเดี๋ยวประดาว นะพบกันไม่ถึง100 ปีเราและเธอเธอและฉันก็ต้อง จากกันไปอยู่ดีนะฉะนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีความแปรปรวน ทางใจมันมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นกับเราสองคนก็อย่าให้ความทุกข์นั้นย่อมเกิดกับเราเลยนะครับให้เรานั้นมีตนเป็นที่พึ่ง มีธรรมะเป็นที่พึ่งเอาธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาฝึกหัดขัดเกลาตัวเราเอง เราจะได้มีความ ใช้ชีวิตอย่างมีทุกข์น้อยนะทุกข์ก็มีนะครับแต่ว่าก็มันน้อยลงเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับพบกันในคลิปต่อไป ธรรมะสวัสดีครับ